สวัสดีครับ มาทดสอบคมมีดครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดลาบครับ ใบยาว 12 นิ้ว 4 หุนนะครับ ใบกว้างสุด 2.2 ครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครับ สันหนา 7 มิล เรียวปลายครับ มาทดสอบกับไม้ประดู่ครับ โอเคครับ ผ่านนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เล่มนี้ชุบด้วยบ่อเกลือ เผาในเตาควบคุมอุณหภูมิครับ ถ้าชอบก็จับจองเป็นเจ้าของได้ครับ เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ 1,500 รวมส่งครับ